นี่คือบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ติดกับถนนใหญ่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท คุณฟังไม่ผิดนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ หกจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ พอคุณมาอยู่โครงการนี้ผมเชื่อเลยว่าจะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเดินทางก็ง่าย ใกล้กับโรบินสัน ใกล้กับทางด่วน แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้ากันด้วย ง่ายอย่างไรและด้านในเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามไปดูกันครับ พอเราเข้ามาในโครงการซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะแล้วนะครับ นี่เป็นบ้านเดี่ยวติดถนนราชพฤกษ์ที่รอบๆโครงการเนี่ยก็สะดวกสบายมาก จากตรงนี้เดินทางไปโรบินสันเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้น แล้วก็อยู่ใกล้กับทางด่วนแจ้งวัฒนะ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงกันด้วยแหละครับ แต่ว่าภายในโครงการเนี่ยเหมือนเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศมากเลย เพราะว่าพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขามีการดีไซน์เป็นแบบ Oxygen Community ครับทำให้คุณจะเห็นนะว่าจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยรายล้อมรอบโครงการแบบนี้ก็เลย ให้ความรู้สึกเหมือนว่าคุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติตลอดทุกวันแบบนี้กันเลยแหละครับ แต่ว่านอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงการดีไซน์ของบ้านที่นี่ต้องบอกว่าเป็นแบบ Modern French ทำให้จะมี facade หรือว่าเป็นระแนงเนี่ยที่กั้นทั้งแดดกั้นทั้งความร้อนและที่สำคัญเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านที่บริเวณชั้น สอง แบบนี้กันด้วยแหละครับ นี่เป็นดีไซน์บ้านที่มีชื่อว่า White Series กันด้วยทำให้บ้านเนี่ยจะมีการออกแบบที่ timeless มาก แล้วก็มีการใช้สีเป็นแบบสีขาว ที่ผมว่าพอเราได้มาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความร่มรื่นแล้วก็ให้ความผ่อนคลายมากๆในทุกวันเลยแหละครับ พื้นที่ของโครงการครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ไร่ มีบ้านเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครอบครัวเท่านั้นครับ ขนาดที่ดินจะอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง เจ็ดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จนถึง สองร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันทั้งหมดก็จะเป็น สี่ถึงห้า ห้องนอน จอดรถได้ สองถึงสาม คัน รองรับทุกไลฟ์สไตล์ของทุกครอบครัวครับ โดย Home Buyer Guide วันนี้ครับจะพาคุณมาดูแบบบ้านที่เป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับ นี่มีชื่อว่า Magnolia ครับ สองร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สาม ที่จอดรถแบบนี้กันเลยนะครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้อยากให้ทุกคนดูนะ ตั้งแต่การดีไซน์ด้านนอกอย่างที่บอกกันไปนะว่าจะมีการใช้สีขาวค่อนข้างเยอะมากทำให้บ้านของคุณดู timeless มาก แต่อีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าเขาคิดมาเพื่อลูกบ้านแล้วก็คือว่าระแนงหรือว่า facade ที่ป้องกันการมองเห็นจากภายนอกนะครับที่สำคัญยังสามารถลดความร้อนจากภายนอกที่ส่องเข้าไปภายในห้องนอนได้ด้วยนะครับถัดลงมาที่ชั้นล่าง นี่คือพื้นที่จอดรถ สาม คันที่ไม่ใช่แค่ให้มาแค่ สาม คันนะแต่ว่าเขาให้เป็นเสาเข็มเนี่ยที่ลงมาที่บริเวณลานจอดรถด้วยเพราะฉะนั้นสามารถจอดได้สบายๆไม่ต้องกังวลในอนาคตเลยละครับนอกจากนั้นภายรอบบ้านก็ยังมีทั้งสวนที่ผมว่าคุณจะจัดเป็นแบบที่นั่งชิลๆด้านข้างบ้านก็ได้หรือว่าด้านหน้าบ้านเนี่ยจะทำเป็นสวนหินแบบนี้โครงการทำให้ดูก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ด้านนอกน่าสนใจแล้วไปต่อที่ด้านในกันครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแนวกว้างนะครับทำให้คุณจะสามารถจัดฟังก์ชันออกมาเป็นได้ สอง ฝั่งของบ้านครับ ก็จะเป็นฝั่งที่อยู่อาศัยโซนหนึ่งแล้วก็ฝั่งที่เป็นห้องครัวแล้วก็ห้องทานอาหารอีกโซนหนึ่งนะครับโซนแรกที่เราเจอกันก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นตรงนี้ที่เป็น living area นะครับ มี space เยอะมากเลยนะเนี่ยอย่างที่โครงการทำให้ดูว่าจะทำเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ไว้ทำเป็นดูหนังฟังเพลงดูบอลแบบนี้ผมว่าก็เป็นพื้นที่ที่ปาร์ตี้กับเพื่อนได้ดีมากเลยเพราะอยู่ทางหน้าบ้านกันด้วยนะครับขยับมาโซนฝั่งแรกคือโซนปีกซ้ายของบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะมี shower ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอยู่ สอง ห้องที่ สอง ห้องนี้ ผมชอบมากเพราะว่าคุณสามารถได้สวนเนี่ยทั้งบริเวณฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ฝั่งหลังบ้านกันเลยนะครับดูจากหน้าบ้านก่อนแล้วกันห้องนี้โครงการทำให้ดูว่าคุณอาจจะปรับเปลี่ยนได้นะให้กลายเป็นห้องทำงานก็ได้ซึ่งห้องทำงานตรงนี้ผมว่ามันทำให้คุณได้แรงบันดาลใจที่ดีมากเพราะว่าดูนะด้านหน้าบ้านก็ได้สวนด้านข้างเนี่ยก็ได้สวนได้แสงธรรมชาติเข้ามาเต็มๆคุณยังมีพื้นที่เนี่ยรอบบ้านกว้างๆเลยนะครับที่จะเปิดประตูออกไปเขาอาจจะทำเป็นที่ดื่มชาตอนเช้าตอนบ่ายนี่ก็เป็นไอเดียที่ดีมากกันเลยนะครับ ขยับมาที่อีกหนึ่งห้องนะครับห้องนี้โครงการทำให้ดูว่าปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ Space เยอะมาก ผมว่าห้องนี้อาจจะเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็จะเดินออกไปด้านหลังบ้านด้านข้างบ้านเนี่ยแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้ผมว่ามัน work มากเลยนะครับ แล้วยังมี space เหลือเยอะมากพอในการจะทำเป็นตู้เสื้อผ้าเป็น closet ตู้ใหญ่แบบนี้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถัดมาที่บริเวณของอีกฟากหนึ่งของตัวบ้านนะครับ นี่คือโซนของ dining area แล้วก็ห้องครัวนะครับ พอพาเดินดูแบบนี้แล้วกัน นี่แสงธรรมชาติเข้ามาจากหลังบ้าน คือถ้าเกิดวันไหนถ้าเกิดอากาศดีนะ คุณสามารถเปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านให้ลมมันโกรกลมมันโปร่งแบบนี้ก็ได้สบายๆกันเลยนะครับ ตรงนี้มีพื้นที่วางโต๊ะเนี่ยกับเก้าอี้ได้ แปดตัวแบบนี้เหลือๆกันเลยนะ จะให้เพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้าน หรือว่าจะมากินข้าวเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันได้หลาย generation มากๆเลยนะครับ จุดนี้เองเราเชื่อมต่อไปยังบริเวณของห้องครัว ซึ่งห้องครัวตรงนี้ทางโครงการจะให้มาเป็นครัว L shape แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะให้เป็น top สีดำนะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของบ้าน ปรับเปลี่ยนการดีไซน์สีสันต่างๆ ได้ตามความต้องการเลย เป็นผมผมก็รู้สึกว่าเขาทำแบบนี้เป็นไอเดียที่ดีมาก เพราะว่า ผมชอบบ้านที่มีความแบบฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หน่อย ก็คือมีทั้งสีไม้ๆแล้วก็เป็น top ด้วยอย่างทำให้ดูก็จะเป็นหินอ่อนแบบนี้นะครับ มันมีความ contrast ที่ ผมว่ามันกำลังดีมากมันมีความละมุนของไม้ แล้วก็มีความแข็งแกร่งของหินอ่อนแบบนี้ทำให้มันผสมผสานกันได้ลงตัวมากนะครับ จุดนี้เองนะครับเรายังมีอีกหนึ่งประตูที่สามารถออกไปที่บริเวณหลังบ้านได้ ตรงนี้อาจจะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นโซนของ laundry area หรือว่าโซนซักผ้า แล้วก็ออกไปตากผ้าด้านนอก ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ได้รับแสงเข้ามาเต็มๆ ก่อนจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ ขอพาดูพื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกัน เขาใช้ฟังก์ชันได้ครบถ้วนมากเลยนะ คุณจะ built-in เป็นตู้เก็บของด้านล่างแบบนี้คือผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทางเดินขึ้นชั้นสอง นี่คือจุดที่บางบ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ความสำคัญ แต่ว่าโครงการนี้ผมชอบมาก เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่ foyer ตรงนี้ขนาดใหญ่มากเลยนะครับทำให้เวลาที่คุณ step ขึ้น step ลง หรือว่าเวลาที่เราขนของชิ้นใหญ่ๆลงมาเนี่ย คุณจะมี space ในการวางของแล้วก็จะไม่ไปเกะกะทางเดินของคนอื่นนะครับ นี่คือชั้นแรกไปต่อที่ชั้นสองครับ ระหว่างทางเดินขึ้นมาชั้นสองเนี่ยต้องบอกว่าได้แสงเข้ามาเยอะมากเลยนะ กลางวันจริงๆแล้วไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ดูใต้ห้องนอนเนี่ยผมว่าเขาให้มาในขนาดที่กำลังดีเดินสบายเท้ามากนะครับหนึ่งจุดที่ ไม่ได้มีทุกโครงการ และนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากไฮไลท์มากเลยคือ ห้องที่เป็นตู้ไฟแบบนี้นะครับ ข้อดีเลยคือว่าคุณเนี่ยจะเก็บของตรงนี้ก็ได้ หรือเวลาที่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไฟเนี่ยคุณก็สามารถมาจัดการตรงนี้ได้ครบจบในห้องเดียวเลยนะครับ ก็ทำให้การดูแลรักษาบ้านหลังนี้เนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับจะเห็นว่าความโปร่งของที่เนี่ยโปร่งมากนะครับ เพราะว่า floor to ceiling เนี่ย สองจุดเก้า เมตรเลยนะครับ แล้วก็บริเวณของ corridor หรือว่าทางเดินตรงนี้ก็ space ใหญ่มากนะ ผมว่าตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะวางเป็นอีกหนึ่งจุดเก้าอี้สักตัวหนึ่งหรือว่าเป็นมุมทำกาแฟตรงนี้อีกหนึ่งจุดก็สามารถทำได้ แต่โครงการทำให้ดูนะ ว่าคุณเป็นตู้โชว์ทำเป็นมุมถ่ายรูปเพราะว่าได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมาก ชั้น สอง จะแบ่งเป็น สาม ห้องนอนด้วยกันนะครับ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนแบบ มีสอง Master Bedroom เลยนะครับ แต่เดี๋ยวขอพาดูห้องแรกห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องนี้ที่ผมบอกว่ามันเหมือนเป็นห้อง Master Bedroom เลยเพราะว่าเขาจะเป็นห้องแนวยาวแบบนี้เนาะแล้วก็จะมี สอง โซนด้วยกัน ห้องน้ำเนี่ยก็เป็นขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็มีพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น walk-in closet แบบ space กว้างแบบนี้เลย ใครที่เสื้อผ้าเยอะเนี่ยห้องนี้หายห่วงได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ลูกๆอยู่เนี่ยผมว่าก็อยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ ไปต่อที่อีกหนึ่งห้อง อันนี้จะเป็นขนาดที่มีไซส์เล็กลงมานิดนึง แต่ว่ายังคงได้ห้องน้ำในตัวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นชั้น สอง ตรงนี้จะสามารถใช้ห้องน้ำเนี่ยได้ของใครของมันเลย work มากนะครับ ห้องนี้ถ้าเกิดเราอาจจะคนอยู่ไม่เยอะมากเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นห้อง theater room แบบที่โครงการทำให้ดู หรือถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยอาจจะทำเป็นห้องทำงานห้องสตูดิโอนะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกๆก็อืมอาจจะทำเป็นห้องทำการบ้าน อันนี้ผมว่าก็ชัดเจน เพราะว่าเวลาที่เขาทำการบ้านเสร็จปุ๊บก็ต้องอยู่ห้องนี้เนาะ แล้วพอจะไปนอนก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกกันไป มี ห้องน้ำพร้อมกับ shower ในตัวด้วยแล้วครับ นี่คือ สอง ห้องนอนรองนะครับ เป็นไง ขนาดใหญ่มากนะ แต่ไฮไลท์ที่สุดของบ้านหลังนี้คือ Master Bedroom ที่กินพื้นที่ไปครึ่งฟลอร์เลยแหละครับ นี่คือ Master Bedroom อย่างที่บอกกันไปนะครับว่ากินพื้นที่ไปครึ่งฟลอร์เลยนะครับ นี่แค่ทางเข้ามานะเขาเหมือนเป็นการบีบพื้นที่มาแล้วก็ระเบิดออกมาในโซนของห้องนอนนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ห้องนอนขอพาดูตรงนี้ก่อน นี่เป็น walk-in closet ที่ ได้แสงธรรมชาติเยอะมากเลยอะแล้วคือแบบถ้าเกิดคุณผู้หญิงที่ต้องแต่งหน้าออกจากบ้านทุกวันนะ ผมว่าคุณต้องชอบมุมนี้มาก เพราะว่าคุณจะได้แสงเข้ามาทำให้แต่งหน้าได้เนี่ย สวยงามอย่างแน่นอนนะครับ มีมุมฝั่งหนึ่งเป็นของคุณผู้ชายก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้หญิงเสื้อผ้าเยอะ คุณผู้ชายก็อาจจะมามุมฝั่งนี้แล้วกัน อันนี้อาจจะเป็น สิ่งที่ต้องเจอกันทุกบ้านนะให้คุณผู้หญิงเข้าไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเราเอาแค่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้หญิงมีเดรสที่แบบยาวมากนะ คุณสามารถแขวนตรงนี้ได้เลย จะได้ไม่ยับนะครับ เพราะว่าพื้นถึงฝ้าเนี่ยนะครับ สองจุดเก้า เมตร ก็ work มากเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องน้ำที่มีการวาง bathtub ไว้ให้ด้วยนะครับ จุดนี้เองเนี่ยก็มีการแบ่งโซนเปียก โซนแห้งไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วด้วยเลยครับ พื้นที่แบบนี้ผมว่าคุณใช้กัน สอง คนได้สบายๆ เดินกันแบบไม่เบียดกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เข้ามานี่คือการ เพิ่ม volume ให้กับตัวบ้าน มันให้บรรยากาศแบบ อลังการอะเป็นไง นี่คือ Master Bedroom ที่กินพื้นที่ไปใหญ่มากนะครับ ตรงนี้คุณวางเตียง king size ได้เหลือๆเลย มีพื้นที่ในการวางโต๊ะหัวเตียงเนี่ยได้สองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่า floor to ceiling เนี่ย สองจุดเก้า เมตร ก็ถ้าเกิดใครอยากจะทำบ้านให้ดูมีฟังก์ชันมากขึ้น อาจจะเป็นการ drop ฝ้าลงมา แล้วก็ใส่แสงเป็น rim light อะไรแบบนี้ หรือว่าจะเป็น เอ่อ indirect light แบบที่โครงการทำให้ดู ผมว่าก็เป็นการดีไซน์บ้านที่สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศมันดีอะเหมือนแบบคุณไปโรงแรมห้องหนึ่งอะไรแบบนี้กันเลยนะครับ และที่สำคัญนะ อย่างที่เราเห็นกันด้านนอกนะครับ ว่าเราเป็นการดีไซน์บ้านเป็นสีขาวเนาะ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาอยู่ภายในบ้านเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นการเชื่อมเอาความรู้สึกนั้นเนี่ยเข้ามาสู่ภายในห้องด้วย เราจะเห็นว่ามีการดีไซน์ตกแต่ง interior ต่างๆ ให้กลายเป็นสีขาว พอมันเป็นสีขาวผมว่าความรู้สึกเลยคือมันจะให้ความโปร่งตา แล้วก็จะไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังได้กระจกที่เข้ามุมสองฝั่งแบบนี้ เช้าๆเนี่ยก็ตื่นมานั่งตรงนี้นั่งเปิดม่านอะไรแบบนี้แล้วก็รับแสงตอนเช้าก็ดี ผมว่าที่เขามีพื้นที่โซฟาตัว L shape แบบนี้สำหรับผมผมชอบมากนะ เพราะบางครั้งเรากลับบ้านมาเราเหนื่อยใช่ปะเรายังไม่สามารถขึ้นเตียงได้เราจะโดนว่าเอา เราก็มานั่ง พักผ่อนตรงนี้ก่อนได้ อาจจะแบบเสื้อผ้ายังไม่ได้เปลี่ยนอาจจะมานั่งตรงนี้ก่อนได้ก่อนที่จะไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นเตียงนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างชอบมากๆ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือพื้นที่ส่วนกลางหรือว่า Health Club ตรงนี้นั่นเองนะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Villa Savoye จากประเทศฝรั่งเศสครับที่เขาได้แรงบันดาลใจมาแบบนี้เหตุผลเลยก็คือว่าเขาต้องการให้ลูกบ้านทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบที่ผมอยู่ตอนนี้ครับนอกจากนั้นครับก็ยังมีฟิตเนสพร้อมวิวสวนสระว่ายน้ำก็เป็นระบบน้ำเกลือรวมถึงมีสระเด็กด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี โอ ทู Park สวนสีเขียวต้นไม้ขนาดใหญ่ให้คุณได้นั่งเล่นพักผ่อนจากกิจกรรมกลางแจ้งได้สบายๆบาสเกตบอลคอร์ตก็มีสนามเด็กเล่นแบบ outdoor ทำให้ลูกๆของคุณเนี่ยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติรวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าออกด้วย Easy Pass ครับ และนี่นะครับก็คือโครงการซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่าโครงการนี้อยู่ใจกลางเมืองมากติดกับถนนราชพฤกษ์ด้วยนะครับแล้วก็เพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ เมตร ก็ถึงโรบินสันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางง่ายมากการใช้ชีวิตก็ง่ายมากเช่นเดียวกันครับตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นทำเลราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะเพราะว่าก็เดินทางเชื่อมต่อได้ทั้งถนนราชพฤกษ์แล้วก็แจ้งวัฒนะเลยแหละครับหรือว่าจะไปใช้บริการรถไฟฟ้าที่ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีสายสีม่วงแล้วก็สายสีชมพูถ้าต้องการขึ้นทางด่วนก็สะดวกมากครับไปทางทางด่วนศรีรัตน์ที่ถนนแจ้งวัฒนะได้เลยก็ไม่ไกลเลยแหละครับนอกจากนี้ยังใกล้กับสถานที่สำคัญสำหรับการใช้ชีวิตครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ห่างจากโครงการแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะหรือว่าจะไปเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก็สะดวกมากโรงเรียนนานาชาติก็มีเช่นเดียวกันอย่างเช่นโรงเรียนเด่นล่าครับส่วนใครทำงานที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอยู่ที่นี่ใกล้มากปิดท้ายกันนะครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่าผมชอบอะไรที่โครงการนี้บ้างผมชอบเมื่อทางเข้าร้านนะครับเพราะเป็นโครงการที่อยู่ติดกับถนนใหญ่ทำให้คุณไม่ต้องเดินทางเข้าซอยเดินทางง่ายมากเลยแหละครับนอกจากนั้นโครงการก็ยังมีพื้นที่สีเขียวให้จัดเต็มมากนะทุกซอยก็มีแล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยขนาดใหญ่มากๆทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาออกไปสวนข้างนอกนะออกกำลังกายภายในโครงการผมว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วละครับพูดถึงตัวบ้านบ้างตัวบ้านก็เป็นการดีไซน์ที่ลงตัวเพราะว่ามีทั้งฟาสาดกั้นความเป็นส่วนตัวแล้วก็ยังบังความร้อนได้ด้วยแหละครับราคาเริ่มต้นที่นี่ดีมากๆเลยนะครับเพียงแค่ หกจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นกับแบบบ้าน Iris ซึ่งเหมือนฝาแฝดกับแบบบ้านหลังใหญ่เลยนะครับแค่มีขนาดที่เล็กลงมานิดหนึ่งเท่านั้นเองและแบบบ้านที่ผมพาคุณมาดูราคาเริ่มต้น แปดจุดเก้าเก้า ล้านบาทกับแบบบ้านแมกโนเลียทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ถึง สิบ ล้านบาทคุณได้บ้านที่ใกล้ทั้งถนนใหญ่อย่าเรียกว่าใกล้เลยเรียกว่าติดเลยดีกว่านะครับใกล้ทางด่วนใกล้ศูนย์ราชการใกล้ห้างใกล้โรงเรียนแล้วก็ยังใกล้รถไฟฟ้ากันด้วยเพราะฉะนั้นครบจบที่โครงการซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะกันเลยนะครับถ้าคุณสนใจเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดต่างๆเอาไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม Home Buyers Guide ไว้ด้วยและนี่คือโครงการซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะครับ